สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์กันนะคะสำหรับทีมชาติไทยในนัดแรกสามารถเอาชนะคีร์กิสถานมาได้ก่อน สอง ประตูต่อศูนย์ นัดที่สองเสมอกับโอมานมาค่ะ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ และเมื่อคืนนี้คืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียเกมนี้ทีมชาติไทยมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นจาก สอง นัดที่ผ่านมาชนิดที่เรียกว่ายกชุดเลยนะคะ ผลปรากฏว่าเกมนี้ค่ะ เสมอกัน ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ แบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง แต้ม ส่งผลให้ทั้งซาอุดิอาระเบียและทีมชาติไทยจูงมือกันเข้ารอบต่อไปนะคะ โดยทัพช้างศึกเนี่ยลงแข่งขัน สาม นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง มี ห้า แต้ม เข้ารอบเป็นอันดับที่สองของกลุ่ม F นี่เป็นการผ่านเข้ารอบชนิดที่ไม่แพ้ใคร รวมทั้งไม่เสียประตูอีกด้วยนะคะ โดยจะไปพบกับอุซเบกิสถาน รองแชมป์กลุ่ม E ซึ่งจะลงทำการแข่งขันกันในวันอังคารที่ สามสิบ มกราคมนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ขณะที่ซาอุดิอาระเบียค่ะมี เจ็ด แต้มเข้ารอบต่อไปด้วยการเป็นแชมป์ของกลุ่ม F จะไปพบกับเกาหลีใต้ และโอมาน รวมทั้งคีร์กิสถานนั้นร่วงตกรอบค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันสำหรับการแข่งขัน เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ได้ครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ